เจอเห็ดนี้ด้วยนะคะ ต้องดูหนังสือนะ เพราะว่าเห็ดมันใกล้เคียงกันมาก ว่ากินได้หรือไม่ได้ แต่ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานนะคะ จะไปเอาเห็ดนะคะ หลังจากที่รู้ว่าชัวร์ๆแล้วว่ามันกินได้นะคะ เห็นไว้เมื่อวาน ถ้าเดินจากบ้านไปตรงที่แบมเห็นเห็ดน่ะ มันจะค่อนข้างไกล ก็ไม่ถึงว่าไกลมาก ก็จะเดินประมาณ 5 ถึง เอ้ย น่าจะประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ว่าแบมจะปั่นจักรยานมาเส้นนี้ มันไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ พอเสร็จนี่ เราก็จะเดิน เอ้ย ไม่ใช่ เราก็จะปั่นนะคะ มาเส้นนี้ ซึ่งเป็นเส้นที่คนเขาก็มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็เป็นถนนนะคะ ไปสู่ถนนเส้นใหญ่ แต่ว่าจะไปดูแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ถึงแล้ว ซอยนะคะ ที่แบมจะเข้าไป มันก็จะมีนี่นะคะ เป็นซอยถนนแบบนี้ จะปั่นจักรยานขึ้นไปข้างบน ไม่ปั่น เอาจักรยานจอดไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นะคะ ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน เออ เห็นแล้ว นี่เห็ดที่เราเห็นไว้ นี่ข้างหลังเห็นไหมคะ ก็จะเป็นบ้านคน หมู่บ้านคนนะ ที่แบมปั่นจักรยานมาเมื่อกี้ นี่นะคะ เก็บก่อน นี่นะคะ เห็ดที่แบมเห็นไว้ เดี๋ยวดู ดอกใหญ่นะคะ เสียดาย แต่ก่อนเห็นแบบใหญ่เลยนะคะ เอ้ย นี่ ดอกใหญ่นะ เดี๋ยวใส่คุดูสิ ใส่ในคุก็ประมาณนี้นะคะ มาเก็บเรียบร้อย นี่ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่ไม่ไกลมาก เป็นหมู่บ้านที่แบมปั่นจักรยานมา โอ้ย จะบอกว่าเห็นเห็ดคันตาแรนนะคะ นี่ตรงทางเดินเลยนะ ที่แบมเดินผ่านเมื่อกี้อะ ไม่เห็น แต่ขากลับเห็น เมื่อวานก็มานะคะ นี่ถนน ติดถนนเลยนะ ไม่เห็น <laughs> สงสัยมันจะเป็นเห็ดแบมนะ มาอีกวัน เห็น เออ งงมาก <laughs> เก็บ เก็บ ใหญ่อยู่นะ ว่ามันเน่า